อ่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็หลังจากฝนหยุดไปแป๊บหนึ่งนะ เตรียมตัวไปขายมันแตรมกันนะครับ มันน้องพ่อจรวดนะพ่อน้องจรวดนะครับนี่ เรามาดูมันกันแต่ละคันนะครับ ว่าจะได้เยอะประมาณไหนนะ นี่คันนี้ก็ใส่พอประมาณนะครับอีเขียวครับนี่แล้วก็นี่นะครับ นี่นี่ก็น่าจะได้เยอะสุดนะ รถช่างผีนะ นี่ตาเจนะครับกับจันมานะครับอ่ะแล้วก็นี่กระบะเลดนะจำชื่อพี่แกไม่ได้นะ กับ อาร์ ที ร้อยเก้าห้านะเอ อาร์ ที เก้าห้านะ อัพร้อยยี่สิบ ดี ไอ แล้วก็นี่ก็ไม่เบานะ นี่เลยเรือรอนะครับกับรถของบ่าวเอ็มคนละฟันนะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับบ่าวเอ็มโอ้โหวันนี้เปียกแฉะเลย
โอ้ ฝนตกเกือบขึ้นไม่ทัน
เกือบขึ้นไม่ทันนะครับ วันนี้เราจะไปไหนกัน
เดี๋ยวไปบ้านตะหิงครับ
วัดตะฮิงนะครับ ไปขายมัน
ใช่ประมาณ ประมาณกี่กิโลนะสี่ประมาณสี่กิโล
ประมาณสี่กิโลนะสี่กิโลครับ อันนี้เราจะไปขายมันให้ใครครับ
ให้พ่อน้องจรวดครับผม
อ่า มันน้อง
ดูได้ตั้งหกลำเต็มนะนี่โอ้โหไม่ธรรมดา
ได้หกลำนะครับ พื้นที่ประมาณสามไร่สามไร่นะครับ โอ้ มีแต่เต็มลำเลยนะ อ่า มาดูลำที่สองนะ นี่ก็ โอ้ยังไม่ได้ติดเครื่องนะ <laughs> โคตรนิ่มอ่ะ
นี่นิ่มกว่าคันนี้อีก
ฮะ
นิ่มกว่าคันนี้อีก
อืม นิ่ม เสียงเงียบมากนะโอ้แม็กใหม่เจอฝนนี่เงาแวบเลยนะ อันนี้ก็ประมาณสองตัน เอ้ยตันกว่าเกือบสองตันได้นะ เสียงโคตรนิ่มนะ แล้วก็นี่อีกหนึ่งคันนะ คันแรกของเรานะครับ นี่ก็กระบะใหม่เหมือนกันนะ น่าจะยังต่อไม่นานนะ โอ้ อุดป่านะ กับเครื่อง อาร์ ที นะครับ ร้อยยี่สิบนะ ตามนี้ แต่ไม่รู้ว่าอัพสเต็ปไหน อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาเดี๋ยวเรารอไปขายมันพอนงจรวดกันนะครับ นี่นี่นี่ อ่าสัมภาษณ์หน่อยครับเสี่ยวันนี้ จะเอากี่ตันครับ
วันนี้ละ ได้สิบตันเนาะ
เออสิบตัน นะครับโอ้มันสามไร่นี่ได้เยอะขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดานะ
ปุ๋ยดีปุ๋ยดี
เอาเดี๋ยวเรา รอไปขายมันกันครับ เอาเดี๋ยวเราตามไปขายมันพ่อน้องจรวดกันนะครับนู่นลำแรกโผล่หัวออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รถมาเจ็ดคันนะครับคันพ่อน้องจรวดเองไม่ได้ใส่นะ นี่ก็ใส่แค่หกคันนะครับ แต่ละคันนี่อัดแบบจุกๆนะครับดูนะฮะ ลำที่สามนี่ของบอเอ็มนะ ฝนก็ตามตูดมาเลยนะ กล้องก็อาจจะโดนฝนนิดนึงนะครับ ดู นี้อีเขียวปิดท้ายนะครับ อ่ะ มาแล้วครับลำแรก โอ้ขนนรถไถแซงรถอันนั้นมาเลยนะ กระบะยังใหม่กิ๊บอยู่เลยนะครับนี่ครับ คันนี้เครื่องใหม่กระบะใหม่นะครับนี่ ลำนี้ก็ไม่เบานะครับนี่บอเอ็มนี่มาเต็มลำเลยนะ สี่นะครับ อ่าตาเจ มาเต็มลำเลย สายแบกครับสายแบก นี่ตัวแรงช่างผีนะกระบะใหม่ อ่าอีเขียว อ่านี่เสียเสีย อาเซียนะอาเซียนะ อาเซียขนสมบัตินะ ไปเดี๋ยวเราตามกันไปต่อนะครับ นี่ก็ลงไปเสร็จหมดทุกลำแล้วนะครับนี่ก็ห้าโมงกว่าๆเกือบหกโมงแล้ว ก็เหลือขึ้นช่างอีกสองคันนะครับ เหลือคันนี้กับ คันนี้นะฮะ อ่าเดี๋ยวไปจอดเรียงไว้ตรงนู้นครับ นี่มีคันหนึ่ง กี่ตันตาเจ ตาเจกี่ตัน
สองตันสามตันได้เลยมั้ง
สองตันสามตัน ที่เหลือเข้ากระเป๋า เจ้าของไม่มาเนี่ย
กินเลยเรา
บิดบิดบิด
ไปคาราโอเกะก่อนเลยเจ้าของไม่ต้องให้ให้ตะบินมาแล้ว
สบาย
เอาจ้างโคโยตี้เลยได้เลยได้นี่พูดเลยได้นี่ ได้จริงๆไม่ได้โกหกแสลมดูอยู่นะครับถึงนะครับ ผมฝากบอกด้วย
ฝากบอกตะแหลมด้วยนะตกลงอะไรกับตาเจไว้นะ
ผมรอโยกเอวอยู่นะครับ
สองลังเดือ
อ่ะอันนี้เรารอ
เอาเอาโทรศัพท์ในกระเป๋าหน่อย
ได้ยินอะไรไหม
เรารอดูบินนะครับ เอาเรามาดูบินกันตาเจได้เท่าไหร่ตาเจ
ดูนะครับดูนะครับ เอาด้วยเอาด้วย
โอ้สองหมื่นในในน้ำหนักน้ำหนักรวมเท่าไหร่
นี่รวมมันมาหมดเลย
ไหนครับผม
ได้
นี่ครับดูครับดูครับ
สองหมื่นโอ้โห
สองหมื่นนะครับได้สองหมื่น
สองหมื่นสองหมื่น
สองลัง
พอน้องจรวดบอกว่าถ้าได้สองหมื่นให้สองลังนะครับเอาอาบด้วยกินด้วยนะคุย
อืม โดนแล้วโดนแล้ว น้องจรวด ได้สองหมื่นนะครับสามไร่นะ
รับตังก่อนครับรับตังก่อน
โอ
สามหมื่น้สี่ แบกสุดๆเลย งานงานสุดท้ายเนี่ยแบกสุดเลยนี่ครับ สองตันสอง คนมาสองตันสี่ตายเลยกู
ยี่สิบ โอเคครับครบครับ
นี่ถุง
เอาครับเงินไว้กับใครครับ
ครับ
มันไม่มีน้ำหนักรวมนะครับอันนี้แยกเป็นคันเป็นคันนะ
คันละร้อย
คันละร้อยครับค่าลองคันละร้อย
ครับผม ครับครับครับแจกครับ
ไม่แจกแจกคนละร้อยก็แบงค์พันด้วยคนละใบสิ
อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะครับเจอกัน
แจกครับแจก
อี พี หน้าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามไปด้วย
ไปครับของน้องจรวดนะครับเหลือ
เจอกัน อี พี หน้านะครับ
เหลือของตะเลิศและช่างทีนะครับประมาณเกือบยี่สิบไร่
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ